Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast สะใจอย่างแรง หมากสำคัญประวิตรปิดล้อมประยุทธ์โดยรอบอย่างรัดกุม ไม่ว่าการเคลื่อนไหวของนายสุชาติชมกลิ่น ผ่านไลน์กลุ่ม หรือของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ผ่าน 20 สสของพลังประชารัฐ คือเงาสะท้อนแห่งลับลวงพราง เพียงแต่คนหนึ่งรู้จักกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือไม่ อีกคนรู้จักกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือไม่ บทสรุปจากมติภายในพรรคพลังประชารัฐที่เห็นชอบให้ขับ 21 สส ที่นำโดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าออกจากพรรคจึงยิ่งมีความสลับซับซ้อนอย่างมากในทางการเมือง เหมือนกับจะเป็นตามเป้าหมายที่กำหนดผ่านนายสุชาติชมกลิ่น แทบไม่จำเป็นต้องใช้ปฏิบัติการผ่านโพลในลักษณะถามชี้นำ หากแต่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนตำแหน่งเลขาธิการพรรค เพียงแต่เป็นไปตามเจตจำนงของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หรือการกำหนดจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ จังหวะก้าวที่ต้องจับตามองจึงอยู่ที่2จุดสำคัญคือจุดหนึ่งคือเหตุผลที่พลังประชารัฐมีมติขับ อีกจุดคือพรรคการเมืองใดคือสถานีต่อไปของร้อยเอกธรรมนัสต้องยอมรับว่าแต่ละจังหวะก้าวของนายสุชาติชมกลิ่นอยู่ในสายตาของร้อยเอกธรรมนัสอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าในพื้นที่เขต6สงขลาหรือการแสดงออกผ่านไลน์กลุ่ม อย่าลืมว่าร้อยเอกธรรมนัสเล่นบทเป็นฝ่ายรุกกระทำ นั่นคือเสนอต่อพลเอกประวิตรให้ขับตนและคณะออกจากพรรคพลังประชารัฐ เพื่อสามารถเข้าไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นได้ภายใน 30 วันตามรัฐธรรมนูญขณะที่พลเอกวิชญ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา กับพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ ได้ไปตระเตรียมพรรคการเมืองหนึ่งสำรองเอาไว้อย่างพร้อมมูล เห็นแต่ละรายชื่อย่อมแจ้งในใจพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ต้องยอมรับว่าแต่ละจังหวะก้าวของพลเอกประวิตรมีความลึกซึ้งมากยิ่งกว่า โดยการรู้เห็นเป็นใจจากร้อยเอกธรรมนัสอย่างพร้อมมูล แยกกันเดิน รวมกันตีอย่างเด่นชัด ความหมายก็คือพลเอกประวิตรครองพื้นที่อิทธิพลผ่านสองพรรคการเมือง โดยมีร้อยเอกธรรมนัสร่วมเล่น ปิดล้อมพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาโดยรอบอย่างรัดกุม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ